สวัสดีครับผมแมงครับภูชาแนลนะครับยายสมอนก็
สวยลูกสวยนะคะ
ยายสมอนกับยายก็มานั่งขายของ
มาขายครับ ใช่นะครับอ่า
แล้วก็มานั่งขายด้วยก็ได้ ยังไม่มีที่ที่ไปก็อยู่ที่นี่ละ
อ่าฮะ นี่นะครับ
เราก็อยู่กันแถวนี้ละ
ตอนนี้พา FC นะครับ มาดูวิธีการขายของนะฮะเนาะ
นี่นะคะ
ขายเสื้อผ้าขายสิ้น
สมอนชาแนลใส่ก็สวยนะคะนี่แต่มันเอวใหญ่เนาะ
อืม อ่าฮะ
เอาตัวนั้นน้ำเปล่าเอวเล็กนะ
อันนี้เหรอ
ตัวไหน
อันนี้น่าจะเล็ก
นะฮะ
เออเออลองใส่ดู
ป้าหวังก็ขายของนะ FC
ไม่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 จะเอาเล็กมากมันจะรัดเอวไง เอาให้มันพอดีเอว
อืมอืมอ่าใส่โชว์เลยนะ FC อ่า นี่นะครับ
ถ้างั้น FC ไม่รู้ไง
นะฮะ
เพราะว่ายายเตี้ยมันก็จะ
อ่า อืม
มัน
เออ
ยายเตี้ยเนาะมัน
ไม่
อืม
ก็จะลากพื้นนิดนึงมันต้องหุ่นสูงๆเหมือนแม่หวังอะเนาะ
อืม
จะพอดีอยู่
อืม
เนี่ย
นะฮะ
เออพอดี
ต้องคนสูงนะ FC นี่
อืม
ยายเตี้ยไง
เอาแนวแฟชั่นนะ FC พา FC อ่าแฟชั่นนะ
สวยนะ
FC เนาะเพราะว่าแฟชั่นกกอกนะฮะ
FC ถ้าใครสูงน่ะ แม่หวังดูหน้าจอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาแม่เขาปูเดินดูจอจอแม่เคยเห็นเท้าแม่ไหม
อืม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเท้า
เออ ให้เห็นนิดนึง
อ่านะฮะ
โอเค
อ่า
ก็จะประมาณนั้นอืม
ให้เห็นแบบอ่ากระโปรง
พอดีนะ พอดี
อืม
อ่ะ
เลย พอดีพอดีกับ
นะฮะ
สวยไหม
กระโปรงเลย สวยเลย
อ่า
อยู่ในนี้สวยสวยๆมันจะพอดี
เห็นไหมคะ คนใส่ก็สวย ถึงแก่แล้วก็สวย ตัวละสองร้อยสามสิบบาทพร้อมส่ง
หอมส่งนะฮะ
ผ้าหนามาก
อืม
เป็นผ้าฝ้ายนะจ๊ะอืม
ผ้าสวยผ้าฝ้ายย้อมไว้ผ้าผ้า
อืม
ผ้าฝ้ายพิมพ์ลายเขาเรียกนะเป็นหนา
ผ้าฝ้ายพิมพ์ลายมาเลยหนานะคะ
อืม
หนามากๆเลยนะนี่
หนาจ้ะ
ฝ้ายพิมพ์ลาย
ผ้าฝ้ายตัวนี้มันจะหนา
เย็บเสร็จร้อนๆ เย็บเสร็จใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ
ใหม่ๆซิงๆเลยนะครับผม
เออใหม่สดซิงเลยนะนี่เพิ่งเย็บเสร็จนะคะ FC เขาสั่งไหมมีคนสั่งแล้ว
ถอดเลยนะ อืม
จ้าเขาสั่งอยู่
มีคนสั่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเอาก็ทำให้ได้นะคะ
ใช่ทำให้ได้จ้ะวันเดียวก็ได้
อืม
มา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 นาทีทองตัวละหนึ่งร้อย
แล้ว
FC ก็มานะครับ
บาทนาทีทองสองร้อยบาทเร็วๆนาทีทองเร็วๆ
มาดูภาพใหม่นะ FC FC มาจากไหนเนาะนะ FC เนาะอ่าสู้ๆนะฮะอ่านะครับผมว่าสู้ๆนะครับ FC นะฮะ
สู้ๆเขาบอกสู้ๆ
อืมนะครับ
เขาบอกสู้ๆ
ได้นะฮะอืมนะครับ
เขาบอกสู้ๆ
แขวนอ่า
FC ก็น่ารักนะสู้ๆ
เข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้เนาะ
อืม อะไรเข้าไม่ได้
ไลน์เขาเข้าไลน์แม่ไม่ได้ไง
นั่นแหละนั่นแหละนี่เขาบอกเข้าไม่ได้ค่ะเขาบอก
อยากได้สิบตัวเลยโอ้
โทรมา โทรมาหาแม่เลย โทรมาตอนนี้
เนาะเออ
ให้โทรมาก่อนค่ะ
โทรมาก่อนก็ได้
โอ้อยากได้สิบตัวเลย
นั่นแหละนี่เขาบอกอยากได้สิบตัวนั่นแหละโทรเข้าไม่
ก็นั่นแหละแต่
โอ้โหปัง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 นะ
ได้นี่เขาบอก
FC นะครับ อ่า
อ่าเอาอย่างนี้ FC โทรมาก่อนมันถึงจะเข้า
สุดยอดเลยนะครับ นะฮะ
เนาะมันถึงจะเข้า
โทรมาหาแม่ก่อนโทรมาก่อน
อืม
โทรเข้าเบอร์เออโทรเข้าเบอร์นี้
มันถึงจะเข้า โทรโทร
อืม
ก่อน
เลยค่ะ โทรเลยค่ะ มันจะเข้าไลน์
มันจะเข้าเพิ่นบอกว่า
ทวนเบอร์ใหม่ได้ไหมคะ
อือหือ
ศูนย์หกสี่
อ่า
เก้าสี่เก้า
อืม
เจ็ดเก้าสองหก
โอเค
โทรเลยค่ะ
เอ
โทรเลยโทรแล้ว
อืม
อ
มันจะเข้าไลน์โทรด่วนโทรด่วนโทรเลยนะคะ
โทรด่วนโทรด่วนนะฮะอ่า ยายสมอนว่าโทรด่วนนะ
แล้วไลน์มันจะเข้า
เอาหนูอ่านเลยตรงนี้
ครับอ่า อืม
เออ
นะครับ
โทรด่วนเลยนะคะ
เออ
โทรด่วน
มาคุยกับพวกแม่แม่ยายายๆนี่แหละอย่าไปไหนอยู่แถวนี้ล่ะ
อ่า นะครับผม อืม
จะเลือกให้ทุกตุทุกสีเลยนะคะ
นี่ยังมี YouTube อยู่บ้าง
อ่า
โทรเลยค่ะ โทรเลย
ยังเงียบ แต่ถ้าย้ายไปแล้วจะ
อืม
แล้วโทรศัพท์แม่หวังอยู่ไหนอยู่
มีใคร ผ่านม
อืม
นี่แล้วนี่ โทรเข้าเครื่องเลยนะโทรมาเลยค่ะ
าเออนั่นแหละนั่นแหละ
โทรรอรับอยู่นะคะโทรอยู่
อ่านะครับ รอรับอยู่นะอ่า
รอรับอยู่ค่ะ โทรเลยค่ะ
นี่นะ FC คือการขายของของยายสมรนะฮะเนาะวิธีการขาย
เพื่อนบอกว่าทวนเบอร์ใหม่ก็ทวนให้แล้วนี่ไง
โทรแล้ว
เป็นอย่างไร
เออ
ค่ะ
บ้างนะ FC นะฮะวัน
ทวนแล้วจ้า โอเค
ศูนย์หกสี่เก้าสี่เก้า
นี้เสื้อผ้า นะฮะ
เจ็ดเก้าสองหก
ยายสมรตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ FC นะฮะ
ตัวที่ตัวเอาใช้ไหนเลือก
นี่สมอน
อ่า
แล้วนี่ รูดลาวรูดลาวรูด
อ่านะครับ
อืม เลือกให้ให้ยายสมอน
ลาว
อ่า
เลือกให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้อง
อ่าเลือกลายเออเลือกเลือกลายเลย
เลือกเลือกเลยเลือกเลย
อืม ตัวใหญ่ตัวเล็กมีหมดมีทุกไซส์อ่า
เอาสิบ
ใหญ่เล็กใส่ได้อันนี้นะ
อ่า
ใหญ่เล็กใส่ได้
ใหญ่เล็กใส่ได้
ใส่ได้หมด
นะครับ
เพราะว่าเป็น free size
เพราะมันมีอย่างยืดรูด
อืม
มันยืดอยู่แล้ว
นะฮะ
เดี๋ยวจะเลือกแค่สีสวยๆเลยนะ
อืม
หนึ่ง สองเอาสีไม่ซ้ำสาม
อืม
สี่
อืม มิติการขาย
ห้า
เสื้อผ้าแนวใหม่นะ FC อ่าสิบตัวนะสิบตัวทวนเบอร์ใหม่ได้ไหมคะหนูเข้าไลน์ไม่ได้
หก เอาเบอร์ยายสมอนก็ได้
เบอร์ใหม่
เนาะเอา
อ่า
ศูนย์แปดหก
เบอร์เออแมนเอาเบอร์เจ้าฮะเข้าเข้า
อ่า
ศูนย์แปดหก
มาได้ เออ ให้ให้เอาเข้าไลน์เจ้าก็ได้
ศูนย์แปดหก
อ่า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ศูนย์สองสามศูนย์
ศูนย์สองสามศูนย์
อันนี้ลายยายสมอนนะคะ
โอเคไลน์ส่วนตัวนะฮะ
เออโทร
อันนี้ลายส่วนตัว
อ่า
โทรได้เลยอยู่ด้วยกันนี่แหละ
สมอนชาแนลนะคะ
ใช่นะ
เออเนาะ
โทรได้ค่ะ ศูนย์แปดหกห้าแปดหนึ่งศูนย์สองสามศูนย์เข้าไลน์เลยค่ะโทรปุ๊บมันเข้าเด้งไลน์สมอนเงินสัจจาเลยค่ะ
ค่ะ อ่าจิ้งขึ้นมาเลยนะ FC นะครับอ่า
อันนี้มันเข้าไม่ได้กินแต่บางบางบางเครื่องมันก็ไม่ไม่ไม่อันนี้
ไม่บางทีเน็ตเน็ตแม่
อืม นะครับผม
ใช่ใช่ไม่แรงรู้อยู่มันมันหมุนอยู่
อาจจะไม่แรง อ่าที่ที่ที่เขาโทรไม่ได้เพราะเน็ตแม่ไม่มี
ยายสมอนต้องเต้นนะ เต้นด้วยขายไปด้วยเออ
โอเคแม่ดูต่อได้เดี๋ยวเขาโทรมาเดี๋ยวมัน
อืม
จ้าจ้า
จะเด้งเข้าเอง
อ่า
โอเค
เต้นมิติการมาอาการขายของก็ต้องเต้นด้วยขายด้วยเออนั่นแหละนะครับ
เน็ตไม่แรงแม่มาเพราะว่าเน็ตมันหมุนอยู่
อ่า สายเอวไปสายเอวเรื่อยๆนะครับ อ่า สนใจนะครับอ่าโปรโมทเลยครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
สั่งสินค้านะกางเกงคืออะไรนะเต้นเต้น
เดี๋ยวนะจะ
ใส่เล่น
เออ
นับให้นะคะ
ใส่อยู่บ้าน
เออ
สวยทุกตัว
นะ
อ่ะสีไม่ซ้ำนะคะนี่แม่
อ่าสิบตัวสิบตัวนะฮะอืม วันนี้
สาม
ช่วยยายสมอนขายของนะเอ็นมิตึงนะฮะ
สี่ ห้า เก้าสี่ไม่ซ้ำเลยนะคะ
แมนอยู่ มันหมุนติ้วติ้วอยู่ไม่น่าล่ะ
เห็นไหม
เม็ด
โทรเข้า
มันจะ
เนี่ย
ศูนย์แปดหกห้าแปดหนึ่งศูนย์สองสามศูนย์สมรเงินสัจจานะคะ
เออ
โทร
อ่าโทรเข้ามาเลย โทรเข้ามาเลยนะฮะอยากได้ตัวไหนแบบไหนยาสมอนจัดให้นะฮะ
โทรเลยนะคะ อ้าวเรียบร้อยครบสิบตัว
อ่าสิบตัวแล้วนะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีนะครับ ทั่วไทยนะฮะ
ร้อยบาทร้อยบาทฟรีฟรีส่งเออ
อันนี้หนึ่งพันบาทฟรีส่งนะคะ
อืม
เออ
โอนเลย
โอนเลยนะครับมาอุดหนุนหน่อยอืม
เน็ตแม่หวังมันหมุน
เออเนี่ยมันหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดแล้วก็หยุดอยู่
อ่าฮะ
อืมนั่นแหละไม่ต้องเปิด
นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่นะฮะ FC
แล้วมันจะ
เนาะ
ผมก็พา FC มาดูในการขายของของยายสมรนะฮะ
สับสนกันกับที่เขาโทรมา
วิธีการ
ถ้าอากาศแบบนี้นะ
ขายเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะเมื่อกี้ก็โอ้
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ ถ้าใครจะเอาอีกก็เหลืออยู่
มีลูกค้านะ มี FC
อ่าเจ็ด
อ้าว
นะครับใจดีสามสิบ
ตัวนะคะ
อ้าวเขาน่าจะฆ่าตัวนั้นหรือเปล่าจ๊ะ
ตัวเลยนะครับผมอืม
ค่ากันด้วยเหรอ
อืม
ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนเออ
เดี๋ยวให้เขา
ให้เขาบอกมาก่อน
ให้เขาโทรมาก่อนถ้าค้าก็ค้าให้
อืมคุณสังกากดใจพลังบวกนะครับผมอืม
เนี่ยถ้าค้าก็ค้าให้นะ
อืม
เลือกไซส์ใหญ่ให้ด้วยนะคะ
ร้อยตัวหนึ่งร้อยทุกตัวนะครับ ด้านนี้นะฮะอ๋อทุกตัวเลยนะคิ้วแขนนะครับผมอ่า
นี่นะคะหนึ่งร้อยบาททุกตัวนะคะ
อ่าหนึ่งร้อยบาททุกตัวนะครับอ่า
เสื้อก็หนึ่งร้อยบาททุกตัวนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้
น่าจะเข้าได้แล้วหรือเปล่า
นี่ไงเขาโทรมาแล้วนั่น
เออ เข้าได้แล้ว
อืม อ่า โทรมาแล้ว
เออ
จ้า นั่นแหละ
เน็ตมันหมุน
โอ้นี่ไม่น่าล่ะที่เขาได้ใช่ดูอ่านไลน์อยู่ อยากได้กางเกงนั่นแหละ ก็ยายสมรก็เอาให้ดูอยู่จ้า โอเค
เอาค้ากันกับอันนี้ไหมหรือว่าจะเอาแต่แบบนั้น
ลายชมพูฟ้าใช่ไหม เป็นเป็นลายมัด
นี่ไง
ฟ้า
ย้อมหรือลาย
เออ
อันนี้ผ้ามัดย้อมนะ อันนี้ผ้ามัดย้อม
โอ้จ้าจ้ามัดย้อมเอาเอาแต่มัดย้อมหรือเอาคะพวกลายดอกไปด้วยหรือยังไงเอ่ย
อันนี้ผ้า เอาค้า ค้ายายจะได้
เอาแต่มัดย้อมเนาะเอาแต่มัดย้อม
โอเค เอาแต่มัดย้อม
จ้า
สอง
เอาแต่มัดย้อมนะ FC
ห้า เอามัดย้อมอย่างเดียว
ได้ ใส่ได้ใส่ได้ทำไมมาต่อยนะใส่ได้จ้ะเพราะว่าแม่ยังใส่ได้เลยจ้ะแต่แม่ฟิตนิดนึงเพราะว่าแม่นั้นน้ำหนักแปดสิบจ้ะเออ
ใส่ได้ free size โอ้ย เจ้าว่าพี่ไหนเจ้าร้อยกิโล
เออได้ได้ถ้างั้นถ้าแม่มาต่อยนะใส่ได้จ้ะโอเคจ้ะยายสมอนโชว์ทุกลายให้ดูก่อน
อ่านี่ครับโชว์ทุกลายนะ FC สวยทุกตัวเลยนะ FC
สวยทุกตัว สวยทุกตัวไม่ซ้ำกันเลยนะคะนี่
จ้า
ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ
นี่นะคะไม่ซ้ำเลยนะ
จ้าได้
อืม
คะนี่ นี่นะคะ นี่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 
จ้า อันนี้แหละเบอร์ป้าที่โทรอยู่นี่ของเปิ้ลข
อ่า
อืมอืม
องป้านี่แหละเออมึงมึงมึงมันมันเน็ตไม่แรงมันก็เลยเข้าไม่ค่อยได้ไง เออ มันมันมันกึ่งกึ่งจ้าโอเค
โอเคก็มีออเดอร์เข้ามานะฮะจำนวนสิบตัวนะครับ
ที่ว่า
ก็ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ให้ปังๆนะครับผม
จ้า จ้ากำลังโชว์อยู่โชว์ยายสมอนเอา
โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอ
นี่ไง
มาโชว์อยู่ที่ว่าสิบตัวหรือเปล่า
อนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมแมงทับภูชาแนลครับ
สิบตัวนี่ไงสิบตัวแล้วนี่
หรือ